สวัสดีค่ะ สวัสดีโค้ชทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านด้วยนะคะ เมื่อวานป๊อกได้ฟังในห้อง intro นะคะ ก็เลยจับประเด็นวันนี้เอามาฝากเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ก็คือโรคที่เราเป็นทุกวันนี้ค่ะ แบ่งออกเป็น2ประเภทนะคะ ก็คือโรคติดเชื้อแล้วก็โรคเสื่อมนะคะ โรคติดเชื้อก็หมายถึงอย่างเช่น สมัยก่อนที่คนเสียชีวิตกันเยอะมากๆเลยนะคะ อย่างเช่นโรคพวกอหิวาตกโรค หรือว่าพวกโรคเกี่ยวกับโรคหาโรคสมัยก่อนนะคะ หรือไม่ก็ทุกวันนี้ที่เราเรียกว่าโรคโควิดนะคะ ที่เขาพยายามที่จะหาวัคซีนออกมา ก็คือโรคติดเชื้อเนี่ยเราสามารถผลิตวัคซีนออกมาเพื่อ ป้องกันได้นะคะ ก็คือทุกวันนี้อย่างที่เราทราบกันอยู่ดีว่ามีการผลิตวัคซีนป้องกันโควิดออกมานะคะ แต่ก็โรคอันที่สองก็คือโรคเสื่อม แต่โรคเสื่อมเนี่ยมันมาจากพฤติกรรมการทานของเรานะคะ หรือว่าโรคที่ทุกท่านรู้จักทั่วไปก็คือเรียกว่าโรค NCDs นะคะ โรคนี้ละค่ะที่คนตายมากถึง 95% ในปัจจุบันนะคะ แล้วก็คนที่เป็นโรคเสื่อมส่วนใหญ่ตัวอันตรายสุดๆเลยที่เกิดให้เกิดภาวะโรคเสื่อมก็คือโรคที่มาจากไขมันนะคะ ก็คือเมื่อเรามีไขมันสะสมในร่างกายเราเยอะๆอะค่ะ ไขมันตัวเนี้ยมันจะทำให้เซลล์ของเราอักเสบ แล้วก็ทำให้เราเกิดภาวะเกี่ยวกับโรคชุดนะคะ อย่างเช่นเหมือนถ้าเรามีไขมันในร่างกายเราสูงอะค่ะ อย่างไขมันที่อันตรายก็คือไขมันในกระแสเลือดใช่ไหมคะ แล้วก็ไขมันที่มันอยู่ในช่องท้องของเราเนี่ยค่ะ เวลามันละลายออกไปเกาะตรงไหนก็ตรงนั้นก็จะเป็นอันตรายนะคะ ก็คือ เหมือน หลอดเลือดของเราเนี่ยค่ะ ก็คือมีลักษณะที่ถ้าเกิดว่าเราอายุยังน้อยๆ ก็คือหลอดเลือดยังไม่มีไขมันมาเกาะ ก็คือเลือดสามารถไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้ดีใช่ไหมคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ไขมันมันเริ่มมาเกาะในหลอดเลือดของเราก็ทำให้หลอดเลือดของเราแคบลงนะคะ แล้วก็อันดับแรกเลยเราก็จะกลายเป็นโรคที่ไขมันในเลือดสูงก่อน แล้วก็หลังจากนั้นก็หลอดเลือดแคบก็จะกลายเป็นความดันนะคะ แล้วก็พอกลายเป็นความดันปั๊บเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้ไม่ดีก็อันดับก็คือจะไปสู่เกี่ยวกับภาวะของการที่เราจะเป็นเกี่ยวกับหัวใจของเราทำงานหนักด้วยนะคะ เพราะว่าต้องบีบเลือดในการไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ แล้วก็เรานึกถึงเวลาเราบีบมือแบบนี้ค่ะกำมือกำอยู่อย่างเงี้ยบ่อยๆนะคะ เรายังเหนื่อยเลยนะคะ แล้วก็หัวใจของเราไม่ว่าเราจะหลับจะตื่นก็ทำงานตลอดเลยนะคะ แล้วก็เราก็สงสารเขาด้วยนะคะ เขาทำงานหนักมากเลย เมื่อเราเป็นโรคหัวใจเราก็ต้องไปหาหมอที่โรงพยาบาลใช่ไหมคะ ก็เลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วที่เราต้องทานยาจากโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็ยาก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะคะ แต่ยามันแค่ไปช่วยในการบรรเทาหรือว่าระงับเอาไว้นะคะ แต่ไม่ได้รักษาให้เราหายนะคะ แล้วก็เมื่อเราทานยาไปนานๆก็จะมีผลเกี่ยวกับตับและก็ไตของเราด้วยนะคะ แล้วก็ ตับของเราโดยเฉพาะตับอ่อนนะคะมันก็จะมีหน้าที่ในการผลิตอินซูลินนะคะแล้วก็ อินซูลินก็มีหน้าที่ในการรักษาระดับน้ำตาลในเลือดนะคะควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดของเรานะคะแล้วก็เมื่อตับเราทำงานหนักก็ไม่สามารถผลิตอินซูลินไปดักจับน้ำตาลได้แบบนี้ค่ะไม่สามารถควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้เราก็จะเป็นโรคเบาหวานนะคะแล้วก็ไตของเราเมื่อได้รับยาปฏิชีวนะเข้าไปเยอะๆมันก็อาจจะทำให้เราเป็นโรคไตได้อีกนะคะแล้วก็เมื่อเราเป็นโรคเบาหวานส่วนใหญ่คนที่เสียชีวิตจากโรคเบาหวานก็ไม่ได้เกิดจากการที่ เขาเป็นเบาหวานแล้วตายนะคะแต่ส่วนใหญ่เกิดจากการติดเชื้อนะคะแล้วก็เราต้องเสียชีวิตในที่สุดนะคะคือคนเราอ่ะต้องตายทุกคนแล้วแบบเพียงแต่ว่าเราจะตายแบบคนป่วยหรือตายแบบคนไม่ป่วยนะคะอย่างเช่นสมัยก่อนเหมือนปู่ย่าตายายของเรานะคะก็จะเสียชีวิตด้วยโรคชราใช่ไหมคะแต่ทุกวันนี้เราสังเกตดูว่าคนอายุประมาณ 25-30 ปีก็เริ่มป่วยแล้วนะคะด้วยโรคต่างๆเหมือนตัวป๊อกเองก็ก่อนหน้านี้ก็เป็นคนป่วยนะคะป่วยมาประมาณ10 กว่าปีแล้วด้วยนะคะที่ต้องหาหมอตั้งแต่อายุยังไม่เยอะเลยนะคะแต่ทุกวันนี้ป๊อกก็สุขภาพดีจากโปรแกรมรีบอนนะคะแล้วก็ตัวนี้ค่ะตัวที่เราสามารถที่จะช่วยให้สุขภาพเราดีด้วยการลดคอเลสเตอรอลในเลือดของเรานะคะคอเลสเตอรอลในเลือดเนี่ยก็คือใช้ตัวน้ำมันรำข้าวตัวนี้ค่ะเป็นไขมันดีนะคะสามารถไปลดไขมันเลวที่มันอยู่ในหลอดเลือดเราได้อันนี้เป็นเบื้องต้นเลยนะคะที่เราจะใช้ดูแลสุขภาพของเราในการลด พวกไขมันหรือว่าคอเลสเตอรอลในเลือดของเรานะคะก็คือก็ช่วยในเรื่องของหลอดเลือดนะคะแล้วก็ช่วยในเรื่องของระบบฮอร์โมนด้วยนะคะแล้วก็ระบบผิวหนังนะคะแล้วก็สามารถสร้างภูมิคุ้มกันให้เม็ดเลือดขาวของเราแข็งแรงนะคะแล้วก็มี สารต้านอนุมูลอิสระด้วยแล้วก็ช่วยเพิ่มเกี่ยวกับระบบความจำพวกสมองพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือการลดไขมันในเลือดหรือว่าลดคอเลสเตอรอลในเลือดเราใช้ตัวนี้เบื้องต้นได้เลยนะคะน้ำมันรำข้าวของเรานี่เองนะคะป๊อกทานทุกวันเลยโอเควันนี้สวัสดีค่ะ